สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายนะครับของวันศุกร์วันนี้ที่แม่แตงอากาศเริ่มดีแล้วครับ มีแสงแดดแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูเอาใจเด็กหอพักนะครับ หรือว่าคนที่อยู่คอนโดมิเนียม หรือว่าหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะครับ ที่ว่ายังมีวัตวัตมี อุปกรณ์ครัวเรือนยังไม่ครบนะครับ แต่ว่าต้องการ ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และไม่ต้องการความอ้วนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูอะไร และและทำด้วยอะไรมาดูกันเลยนะครับ วันนี้ต้องสุภาพเรียบร้อยหน่อยนะครับ เมนูที่เราจะมาทำวันนี้นะครับ ทำด้วยหม้อหุงข้าวนะครับ เพราะเรารู้แล้วว่าเด็กหอนี่อาจจะไม่มีไม่ไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไรนะครับคอนโดมิเนียมก็เหมือนกันนะครับ ทำ ต้มซุป ซี่โครงหมูครับ กับหม้อหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ครับหม้อหุงข้าวเนี่ยเป็นขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ใส่น้ำ น้ำเปล่าๆนะครับหนึ่งลิตรครึ่งครับ อย่าลืมกด ออนด้วยนะครับ เคยไหมครับหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่หุงข้าวลืมกดปุ่มออนเคยไหมครับ <laughs> อ่าทีนี้ อ่า สิ่งที่ต้องใช้นะครับ กระดูกหมูนะครับซี่โครงหมูส่วนเป็นซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็ มันฝรั่ง มะเขือเทศ แครอท หอมใหญ่นะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทย ซีอิ๊วขาว ซุปปรุงรส ก้อน หมูนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือนี่หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็รากผักชีนะครับ อ่า ทีนี้ ใส่แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เครื่องปรุงนี่ใส่เลยนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปหมดเลยครับ ทุกอย่างใส่ไปพร้อมกันหมดเลยครับอ่าพริกไทยเดี๋ยวก่อนนะครับพริกไทยยังไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าผมจะสอนวิธีการทำ ซี่โครงหมูนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ต้องเอามีดคมๆนะครับ กรีดส่วนเห็นเห็นเห็นด้านนู้นครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นเป็นเนื้อนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย จะเป็นกระดูกเห็นไหมครับ ก็ใช้มีดคมๆเนี่ยกรีดก่อนนะครับ กรีดก่อนอ่ากรีดที่ ให้ตรงกับ ซี่โครงนะครับ เพื่อง่ายแก่การทานครับ ไม่งั้น เอาไม่ออกนะครับนี่ กรีดก่อนนะครับ กรีดทุกอันนะครับอ่า อ่าแล้วแล้วก็หั่นเลยนะครับ ซี่โครงหมูนี่น้ำหนักครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลก็ราคาประมาณหกสิบบาทนะครับ กรีดนะครับกรีดให้ขาดแล้วก็ หั่นครับตัดเป็นชิ้น ลองทำดูนะครับถ้าอย่างนี้นะครับจะทานง่ายที่สุดเลยนะครับเวลาเวลาซี่โครงหมูสุกแล้วนี่หลุดออกจากกระดูกเลยครับเราไม่ต้องนั่งแทะนะครับ แครอทนะครับ แครอทก็หั่น ระวังมือนะครับ อ่าผ่ากลางอย่างนี้เลยครับ ผ่ากลางแล้วก็ซอยเลยนะครับ ซอยให้ละเอียดเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราต้องการจะให้ทุกอย่างเปื่อยนะครับ เราไม่ต้องการให้ทุกอย่างนี่เป็นเป็นชิ้นอยู่นะครับ มันฝรั่งนะครับมันฝรั่งก็ใช้สองหัวนะครับ สองหัวก็หัวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด บาทนะครับที่เราแนะนำนะครับว่าให้ไปซื้อตามห้างนะครับเพราะว่าตามห้างนี่เราเราซื้อลูกเดียวก็ได้สองลูกก็ได้นะครับมะเขือเทศก็เหมือนกันเราซื้อ สามสี่ ลูกนี่ ไม่เป็นไรนะครับเขาชั่งให้นะครับ พูดถึงตอนนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ อวยพรมาหรือว่าเชียร์มาหรือว่าขอให้ ให้ ผู้ใจดีมาช่วย ในการประชาสัมพันธ์หรือว่ามาช่วยสนับสนุนการทำคลิปดีๆของผมนะครับบัดนี้คำอวยพรนั้นก็ สมพรปากแล้วครับ มีผู้ใจดีซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของการ ทำอะไร ที่เป็นเรื่อง ที่เป็นประโยชน์ ที่เป็นวิทยาทานนะครับ สาม บี บี ครับ สาม บี บี เน็ตเร็วและเน็ตแรงนะครับเข้ามาช่วยเหลือในการ ทำให้ผมได้อัปโหลด คลิปต่างๆให้เพื่อนได้ดูได้อย่างรวดเร็วนะครับขอบคุณมากนะครับ สาม บี บี ครับ ครับพอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ ใส่หมูเลยนะครับ แล้วก็ใส่ทุกอย่างพร้อมกันเลยนะครับ ปิดไว้สักครู่นะครับ พอครบสิบนาทีนะครับลองเปิดดูนะครับถ้าถ้าเดือดแล้วเราก็ตักฟองออกนะครับ ตักฟอง ตักฟองทิ้งเลยครับพยายามกดลงไปแล้วก็ฟองมันก็จะไหลเข้ามาในในกระบวยเนี่ยครับ ตักฟองทิ้งให้หมดครับ ฟองที่เราตักมาทิ้งนี้นะครับอย่าเอาไปทิ้งนะครับใครที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็เอาไปผสมน้ำนิดๆนะครับแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะครับ มันจะเป็นสารอาหารสำหรับต้นไม้อย่างดีเลยนะครับอันนี้คือฟองของ กระดูกหมูนะครับซี่โครงหมูนะครับ อ่าแล้วเราก็ปิดไว้อีกนะครับ ปิดไปอีกสักสิบนาทีครับค่อยมาดูอีกทีครับ ครับเมื่อครบสิบนาทีก็มาเปิดดูอีกทีนะครับ ระวังร้อนนะครับ อ่าเดือดแล้วครับเดือดแล้วอ่า ทีนี้เราก็เปิดฝาหม้อไว้อย่างนี้นะครับตุ๋นไว้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ใส่พริกไทยสักหน่อยนะครับ ตุ๋นไว้จนเปื่อยนะครับอีกสิบนาทีนะครับ อีกสิบนาทีทั้งหมดที่ว่าต้มจริงๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ปิดอีกทีนะครับ นี่ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามาเทสดูว่าหมูนี่นุ่มหรือยังนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะตัก ซี่โครงหมูขึ้นมาดูนะครับว่าใช้ช้อนส้อมจิ้มดูนะครับ นี่ครับจิ้มจิ้มนะครับเห็นไหมครับนิ่มแล้วครับนิ่มแล้วครับ ได้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ชอบนุ่มเลยนะครับหรือต้องการจะให้เด็กเล็กๆทานนะครับ ก็ กดปุ่มวอร์มไว้นะครับกดปุ่มวอร์มแล้วก็ปิดฝาเอาไว้อีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับทุกอย่างก็จะเปื่อยเละเลยนะครับส่วนผมชอบอย่างนี้นะครับชอบทานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผม อ่ากดปุ่ม warm ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะตักนะครับ ตักเพื่อจะไปเสิร์ฟแล้วนะครับ สองถ้วยนะครับได้สองถ้วยแล้วนะครับยังเหลืออีกครึ่งกว่านะครับแสดงว่า ทั้งหม้อนี้นะครับจะทานได้ประมาณหกถ้วยนะครับคิดว่าประมาณนั้นนะครับ นะครับแล้วก็ปิดวอร์มไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหารนะครับ และซี่โครงหมูที่ผมแนะนำให้ผ่าก่อนนะครับจะทานง่ายอย่างนี้นะครับเวลาสุกแล้วมันก็แบะออกได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารซึ่งทำจากหม้อหุงข้าว เป็นซุปกระดูกหมูนะครับซุปซี่โครงหมูนะครับ เป็นอาหารซึ่งมีธาตุอาหารครบทั้งห้าหมู่นะครับทานแล้วไม่อ้วนนะครับผมมักจะทำให้คุณป้าทานบ่อยๆครับเพราะว่ากลัวคุณป้าอ้วนจะไม่สวยนะครับ วันนี้ ผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปนะครับด้วยดินเนอร์นี้นะครับฝากขอบคุณนะครับ สาม บี บี นะครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือในการให้อินเทอร์เน็ต ทั้งเร็วและแรงช่วยให้ผมสามารถอัปโหลด คลิป ดินเนอร์เป็นดินเนอร์ได้นะครับสวัสดีนะครับขออนุญาตลาครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ